อีกสามนาทีเด้อค่ะเด้อ อีกสามนาทีก็จะขอลงเวที ประมาณนี้ เป็นใดสาวที่ลี่บ้านเติบโตไปฮอดไสแล้ว ของข้อยบ่มีแววว่าพี่ยูสิดันแหม ขึ้นไปจั่งซี้ล่ะ มีบ่มีก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้น เอ่อ พอให้มันได้คลิปไอ้ไฮไลต์ไปนำแหน่ มีคลิปลง เพราะว่าเราบ่มีเวลาไปเฮ็ดคลิปเนาะ คันเราขึ้นไลฟ์ปึ๊บจั่งซี้เราก็ได้มีคลิป คลิปลงนำ อิหยังนั่น เป็นโรค ขึ้น แพ้ค่ะ ไม่ชนะ อ๋อ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก็ชนะครับ เอ้า บ่ทันได้ไปอยู่บ่ไอ้ ไอ้สิงห์เจ้า นั่นอ้าย ข้อยว่าแล้วเจ้ามานำเอาหัวใจเจ้าแม่นบ่ เจ้ากลับคืนมานำเอาหัวใจเจ้าแม่นบ่ไอ้สิงห์ นั่นล่ะ อยากให้เขาไปเบิดหลาย เหลือไว้ดวงเดียวมันก็บ่พอหายใจแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ลงแล้วไอ้สิงห์ อยู่เป็นหมู่กัน ใกล้สิฮอดแล้วนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งหม้องเฮ็ดงานอีกอันหนึ่งเนาะ เลิฟ ๆ ค่ะพี่สุ เลิฟ ๆ เช่นกันจ้า สาวผึ้งคนงาม ชนะอะไรคุณสิงห์ ไม่ชนะหรอกค่ะ โลกนี้ <laughs> แพ้ตลอด ใช่เหรอน้องเมย์ เห็นบ่ เห็นบ่ ทุกคนเห็น เห็นบรรยากาศยัง จะถึงที่ทำงานแล้ว
I dag er mange.
For, fordi det er godt vejr.
Ja, derfor. Mm.
แก เดี๋ยวจะขอลงเวทีแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณ อัน นิคมลูก โอ๊ย พอด open นี่แด้ Ikke sant?
Ja, ja, den er open.
อา
Trenger ikke åpne.
Nei.
Den er åpen.
อ้าว แม่ทุจ้า อู้ แต่มังก็มาแต่คอมาโพสตันวะ
Ja. Oi, så mange.
ยะ ฮอดหม้องเฮ็ดงานแล้วจ้าฮอดหม้องเฮ็ดงาน แล้ว
Har ikke plass også.
Ja.
<laughs> Jeg kan gå ut.
Ja.
Handicap.
Ja, vi har her.
Jeg har dag
Ja. Sånn. ไอ้หนูหวัดดีลูก Thank you so much Sunshine Thank you เดี๋ยวไปโชว์ไอ้สถานที่หม้องเฮ็ดออกไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็สิสิลงแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะต้องไปเฮ็ดงาน อ้าว สาวที่ลี่ขึ้นไลฟ์อือฮึ สาวที่ลี่ขึ้นไลฟ์